ดูสิเพราะนางคณิกาตัวดีทำให้พวกเราภัททวัคคีย์ทั้งสามสิบคนต้องมาลำบากเดินบุกบั่นเข้ามาถึงไร่ฝ้ายเนี่ย
ก็นั่นนะสิมาลักขโมยเสื้อผ้ากับเครื่องประดับของสหายในกลุ่มเราไปซะได้ ถ้าตามหาเจอแล้วก็
โอ้นั่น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 มีนักบวชนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ตรงโน้นน่ะ เราไปถามดูกันเถอะเผื่อจะเห็นนางคณิกาผ่านไปบ้าง
ท่านนักบวชท่านนั่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นนางคณิกาใส่ชุดเขียวๆผ่านมาบ้างหรือเปล่า
นางลักขโมยเสื้อผ้ากับเครื่องประดับของสหายพวกข้าพเจ้าไปก็เลยพากันออกตามหายังไม่เจอสักที
ภัททวัคคีย์ พวกท่านจะพึงแสวงหาหญิงนั้น หรือจะแสวงหาตนดีกว่า
เออเออเออข้าพเจ้าสมควรแสวงหาตนจะดีกว่า
ถ้าเช่นนั้น เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ผู้มีปัญญาสลัดตนออกจากความลุ่มหลง ความหมกมุ่นในกามคุณห้า ด้วยเห็นว่าการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาอันน้อยนั้นคือการข้องเกี่ยวลุ่มหลง ผูกพัน เปรียบดังปลาติดเบ็ด ย่อมมีความทุกข์ดิ้นรนอยู่ ภัททวัคคีย์ พวกเธอได้บวชเป็นภิกษุ ในพระพุทธศาสนาแล้ว จงแยกย้ายกันจาริกไป ประกาศพระศาสนา นำพระธรรมอันประเสริฐ ไปเผยแผ่ เพื่อประโยชน์สุขอันแท้จริงแก่มหาชนต่อไปเถิด